ความสูงของคลื่นนะครับเรือยังโคลงเคลงขนาดนี้ นี่คือความแรงของลมนะครับที่
Want to play
ที่มากับฝน
No, I know but
I
I don't think you can
I
You can
ขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็น
Yeah.
ของวันที่ยี่สิบ
Wait.
เก้านะครับ
Where is
ยี่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
What?
I don't know
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตก แรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีลมพัด
Yeah,
กันโชกเป็นช่วงๆ
Is he cool?
You
Play that here in the
Okay. If you go into that
Yeah.
ช่วงเช้า มาถึงณเวลานี้ก็น่าจะประมาณสี่รอบแล้วครับ แต่รอบนี้น่าจะหนักสุด ถ้าใครๆที่ติดตามข่าวนะครับพายุเข้าเวียดนาม ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็ประมาณสิบหกคนด้วยกัน สาเหตุส่วนมากนะครับก็จะมาจาก ดินสไลด์ คือถ้ามองด้านหน้าแทบจะไม่เห็นทะเล